สวัสดีครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็จะตรงกับการครบรอบ ห้าสิบ ปีของทาง Casio นะครับ ในส่วนของการผลิตและก็จำหน่ายนาฬิกาข้อมือ ในปีนี้นะครับ ทาง Casio เนี่ยได้ออกจำหน่ายนาฬิการุ่นพิเศษนะครับ ที่เป็น Limited Edition นะครับ ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Sky and Sea นะครับ หรือท้องฟ้าและท้องทะเลนะ นาฬิกาในซีรีส์นี้นะครับ มีทั้งหมด หก รุ่นนะฮะ โดยทั้ง หก รุ่นนี้นะครับ เป็นนาฬิกาจากแบรนด์ลูกนะครับ หรือเป็นนาฬิกาที่เป็นผลิตภัณฑ์สายหลักของ Casio นะครับ ประกอบไปด้วย baby-g นะครับ oceanus g-shock นะครับ casiotron protrek แล้วก็ edifice นะครับ นาฬิกาในซีรีส์นี้นะครับจะเป็นแบบ Solar Power นะ หรือเป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานจากแสงนะครับ ซึ่งเรารู้จักในชื่อ Tough Solar นะครับ นาฬิกาทั้งหมดนี้นะครับจะใช้โทนสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสงอาทิตย์ที่สะท้อนบนผิวน้ำนะครับ ที่ฝาหลังสลักโลโก้ ห้าสิบ ปี Casio ด้วยนะครับ แล้วก็ สี่ ใน หก รุ่นในซีรีส์นี้นะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นด้วย โดยนาฬิกา baby-g แล้วก็ edifice จะเป็น สอง ตัวที่ไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี สาม รุ่นนะครับ ก็คือ oceanus g-shock แล้วก็ casiotron นะครับ ที่เป็นนาฬิกาแบบสายโลหะ นาฬิกาตัวแรกในซีรีส์นี้นะครับ มาจาก baby-g นะ จะเป็นรุ่น บี จี เอ เอส สองเก้าศูนย์ เอส เอส สอง เอ นะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้เนี่ยถือเป็นนาฬิกาโมเดลใหม่เลยนะของทาง baby-g นะครับ คือไม่ได้นำนาฬิกา baby-g รุ่นที่มันมีขายอยู่แล้วมาทำเป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือนาฬิการุ่นนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาตัวแรกของรุ่นเลยนะครับ นอกจากระบบ Tough Solar แล้วนะครับ นาฬิการุ่นนี้ยังสามารถจะกันน้ำได้ลึก หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับการกันน้ำทั่วไปของ baby-g นะ คือนาฬิกา g-shock โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะกันน้ำลึกได้ สองร้อย เมตรนะครับ สำหรับกรอบและสายของนาฬิการุ่นนี้ก็ทำจากวัสดุประเภท Bio-based Resin นะครับ ก็มาจากเทรนด์ในเรื่องของการตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยนาฬิการุ่นใหม่ๆของทาง Casio ก็มักจะใช้วัสดุประเภท Bio-based Resin นะ ซึ่งเป็นพลาสติกที่ผลิตมาจากพืชนะครับ ทำให้มันสามารถจะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับ ถัดมาคือ edifice รุ่น อี ซี บี สองพัน เอส เอส สอง เอ นะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมีการเสริมความแข็งแรงด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นโลหะนะที่กรอบของหน้าปัดนี่ครับ มีการเคลือบผิว ion plating นะเป็นสีน้ำเงินนะครับ กระจกหน้าเป็นแบบ sapphire crystal นะครับ แล้วก็มีการเคลือบสารลดการสะท้อนแสงด้วยนะครับ ตัวนาฬิกาสามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่งร้อย เมตรนะ แล้วก็ตัวสายนาฬิกานะครับใช้วัสดุที่เป็นผ้า Alcantara นะครับ ก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับสายแบบหนังกลับแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ buckle สีทอง ฝาหลังก็สลักโลโก้ ห้าสิบ ปี Casio นะครับ ตัวที่ สาม คือ g-shock รุ่น จี เอ็ม ดับเบิลยู บี ห้าพัน เอส เอส สอง นะครับ นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาแบบ Full Metal ของทาง g-shock แล้วก็มีระบบ Tough Solar นะครับ มี Multiband หก แล้วก็มี Bluetooth ด้วย กรอบนาฬิกาทำเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่ขอบให้มันตัดกับสีเงินของตัว Stainless Steel นะครับ ขอบหน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นสีทองนะครับ โดยนาฬิการุ่น จี เอ็ม ดับเบิลยู บี ห้าพัน เนี่ยเริ่มออกวางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ในโอกาสฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี g-shock แล้วก็เป็นนาฬิกาแบบ Full Metal นะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบเดียวกับนาฬิกา g-shock ตัวแรกนะครับ ที่ออกขายในปี หนึ่งเก้า ก้าแปดสาม นาฬิการุ่นนี้เนี่ยใช้ฝาหลังแบบ stainless steel นะครับ เป็นแบบ screw back แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา g-shock รุ่นหนึ่งนะครับที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ถัดมาคือนาฬิกา oceanus Manta นะครับรุ่น โอ ซี ดับเบิลยู เอส เจ็ดพัน เอส เอส สอง เอ นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีตัวเรือนที่ค่อนข้างบางนะครับใช้วัสดุประเภทไทเทเนียมนะมาทำเป็นตัวเรือนนะครับแล้วก็มีการเคลือบ ดี แอล ซี ด้วยนะครับที่ขอบหน้าปัด กระจกหน้าเป็นแบบ sapphire นะครับที่มีการเคลือบสารลดการสะท้อนเนี่ยทั้ง สอง ด้านเลยนะฮะแล้วก็ที่เม็ดมะยมกับฝาหลังนะครับก็จะมีเป็นแผ่น sapphire insert เนี่ยประกอบเข้ามาที่ตัวนาฬิกาด้วยนะครับที่หน้าปัดเนี่ยเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับที่มีการไล่เฉดจากเข้มไปอ่อนนะครับนาฬิกามีระบบ Tough Solar นะครับมี Multiband หกนะมีบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่งร้อย เมตร นาฬิการุ่นนี้นะครับผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับจะจำกัดการผลิตไว้ที่ หกร้อย เรือนทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับโดยแบรนด์ oceanus เนี่ยเกิดขึ้นมาในปี สองพันสี่ นะครับจากการมีส่วนร่วมของคุณคิคุโอ อิเบะนะครับผู้ที่ให้กำเนิดนาฬิกา g-shock แล้วก็แบรนด์ oceanus เนี่ยก็ได้ครบรอบ ยี่สิบ ปีในปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับถัดมาคือนาฬิกา protrek นะครับรุ่น พี อาร์ ดับเบิลยู หกหนึ่ง เอส เอส สอง นะครับเป็นนาฬิกา protrek สาย Climbing นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Tough Solar นะครับ Multiband หก กันน้ำลึกได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับทนอุณหภูมิต่ำได้ แล้วก็มีระบบ Triple Sensor นะครับคือมีความสามารถในการวัดค่าความดันบรรยากาศนะครับความสูงอุณหภูมิ แล้วก็มีเข็มทิศดิจิตอลด้วย ตัวเรือนแล้วก็ฝาหลังนะครับทำจากวัสดุประเภท Bio-based Resin เหมือนกันทำให้มีน้ำหนักเบาเพียง ห้าสิบหก กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้สายที่เป็นผ้าสีน้ำเงินนะครับรุ่นนี้ก็ผลิตเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะครับนาฬิการุ่นสุดท้ายในซีรีส์ Sky and Sea นะครับคือ casiotron นะครับรุ่น ที อาร์ เอ็น ห้าสิบ เอส เอส สอง เอ นะนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นแบบ Full Metal แล้วก็มีรูปทรงที่ถอดแบบมาจากนาฬิกา casiotron รุ่นแรกที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับแต่ได้ปรับปรุงให้มีความสามารถที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับโดยมีระบบ Tough Solar นะครับมี Multiband หก แล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านสัญญาณบลูทูธได้นาฬิการุ่นนี้กันน้ำลึกได้ ห้าสิบ เมตรนะครับก็เพียงพอนะสำหรับการใส่ว่ายน้ำนะครับฝาหลังเป็นกระจกนะครับทำเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สลักโลโก้ ห้าสิบ ปี Casio เป็นสีทอง ก็แน่นอนว่ารุ่นพิเศษแบบนี้นะครับก็ผลิตในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือนาฬิกา Casio ในซีรีส์ Sky and Sea นะครับที่ทำออกมาแบบ Limited Edition นะในโอกาสฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนาฬิกา Casio ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ